สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่วัดไร่ขิงพระอารามหลวงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปถ่ายบรรยากาศรอบๆวัดให้ดูนะคะ ว่าวัดไร่ขิงมีอะไรที่น่าสนใจและเป็นจุดเด่นต่างๆ บ้างนะคะ เดี๋ยวเชิญเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในวิหารหลวงพ่อวัดไร่ขิงกันแล้วนะคะพี่โบ
ใช่ค่ะพี่เฟิร์นเราสังเกตได้นะคะว่านักท่องเที่ยวต่างๆนะคะ จะมาทำบุญตามจุดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสังฆทาน การหล่อน้ำมันหรือการปิดทอง และเราจะพาเข้าไปดูกันในโบสถ์นะคะ ว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิงมีประวัติความเป็นมาอย่างไรทำไมนักท่องเที่ยวถึงชอบมาสักการะบูชาที่หลวงพ่อวัดไร่ขิงกันนะคะ เชิญเข้าไปดูได้เลยค่ะ
หลวงพ่อวัดไร่ขิงนั้น ได้ถูกอัญเชิญมาจากวัดศาลาปูน โดยการล่องแพมาตามแม่น้ำท่าจีน และเมื่อมาถึงหน้าวัดไร่ขิง จึงได้อัญเชิญขึ้นประดิษฐานไว้ภายในอุโบสถ วันนั้นเป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 ซึ่งตรงกับวันสงกรานต์พอดี ทำให้มีประชาชนจำนวนมาก ในขณะที่อัญเชิญได้เกิดเหตุอัศจรรย์ใจขึ้น แสงแดดได้แผดจ้าพลันหายไป ความร้อนระอุบังเกิดมีเมฆดำและมีฝนโปรยลงมา ทำให้เกิดความปิติยินดีแก่ประชาชน ประชาชนจึงตั้งจิตอธิษฐานเป็นหนึ่งเดียวกันว่า หลวงพ่อจะทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข และดับความร้อนให้ประชาชนได้
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงจุดพักผ่อนของวัดไร่ขิงนะคะ ซึ่งจุดนี้นะคะสามารถนำอาหารมาทานในบริเวณนี้ได้และสามารถนำมา ถ่ายรูปหรือเดินเล่นบริเวณนี้ได้ ซึ่งบริเวณนี้มีจุดถ่ายรูปมากมายหลายอย่าง เช่น ปีนักษัตรหรือว่าเป็น นกแก้วอยู่ทางด้านนู้นนะคะ
ไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปชม
ไปเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่บ้านดินอินทนัทนะคะ ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะ ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2555 โดยให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นบ้านต้นแบบของประชาชนในท้องถิ่นแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะ แล้วนอกจากบ้านดินตรงนี้นะคะ ก็ยังมีบ่อปลาคาร์ฟนะคะ ซึ่งเป็นที่สร้างขึ้นใหม่นะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวนะคะ สามารถให้อาหารปลาคาร์ฟตรงนี้ได้นะคะ เราจะพาเข้าไปชมด้านในกันค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเราอยู่บริเวณสถานที่สุดท้ายของวัดไร่ขิงกันแล้วนะคะ คือบริเวณแม่น้ำท่าจีนใช่ไหมคะพี่เฟิร์น
ใช่ค่ะพี่โบนะคะ บริเวณนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาให้อาหารปลาค่ะ และยังสามารถล่องเรือไปตลาดน้ำดอนหวายได้อีกด้วยค่ะ
อ๋อและถ้าจะเดินทางมาสะดวกไหมคะพี่อุ้ย
สะดวกค่ะ เพราะว่าจากหรือว่าเราจะนั่ง BTS มาก็ได้นะคะ จากสถานีใดก็ได้มาลงที่บางหว่าและนั่ง 84 รถปรับอากาศมาถึงวัดเลยค่ะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นรถส่วนตัวก็ได้ค่ะ วิ่งถนนเพชรเกษมอย่างเดียวเลยค่ะ ง่ายมาก
อ๋อค่ะ ก็เป็นการมาที่สะดวกและเรียบง่ายมากเลยนะคะสำหรับครอบครัวที่อยากจะมาท่องเที่ยวหรือนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ ก็เดี๋ยวเราขอจบการบรรยายและพาเพื่อนๆไปเที่ยวเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราขอตัวไปให้อาหารปลากันก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
โอ้โห ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ